ฉะนั้นหมายความว่าขับในเมืองนะครับคุณจะมีพวงมาลัยที่น้ำหนักเบาที่สุดเรื่องของการขับขี่เนี่ยไม่น่าเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการคูคาโดยขายดีออโต้นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับรถยนต์มือสองสภาพดีการันตีโดยผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองที่มีคุณภาพกับผมตระกูลลินิมิตจาก MassAutoCar นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์นะครับมาอยู่ที่ Best Service นะครับเป็นที่จำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับอีกหนึ่งแห่งที่ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นมาดูเจ้า Ford Ranger XL Plus โฉมปี 2019 รุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเลขไมล์เนี่ยเจ้าของเดิมนะครับใช้ไปเพียงแค่ประมาณสัก 14,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตัวรถมีความพิเศษอย่างไรนะครับในรุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร 160 แรงม้านะครับเจ้าของเดิมเนี่ยผมว่าเขาใช้รถแบบเดิมๆเลยนะครับเท่าที่ได้ดูสภาพตัวรถนะครับคันนี้เป็นสีแดง True Red กระจังหน้าดำ XL Plus เนี่ยมันก็จะขยับขึ้นมาจาก XL ปกติอีกนิดนึงนะครับเป็นการแบบเพิ่มรุ่นย่อยขึ้นมาของ Ford นะครับรถออกมาในปี 19 นะครับโอเครุ่นนี้จะลดในเรื่องของความหรูหรานะครับเรื่องไฟหน้ากระจังหน้าการตกแต่งออกไปแต่ว่าเน้นการใช้งานมากกว่านะครับตั้งแต่ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับทั้งหมดเป็นหลอดไส้หมดเลยไม่มี Daytime Running Light ไฟตัดหมอก Fog Lamp ไม่มีหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ คุณได้ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอาจจะลดโทนลงไปนะครับไม่ใช่แบบสีดำดุๆนะครับจริงๆก็ไปเปลี่ยนได้เป็นแม็กขนาด 16 นิ้วเกียร์ 6 สปีดนะครับเน้นการบรรทุกนะครับจริงๆแล้วจุดเด่นของ Ford Ranger นะครับในรุ่น XL นะครับก็คือ Ford Ranger เนี่ยเขาให้พวงมาลัยไฟฟ้าหมดแล้วฉะนั้นหมายความว่าขับในเมืองนะครับคุณจะมีพวงมาลัยที่น้ำหนักเบาที่สุดในตลาดกระบะทั้งหมดเลยนะครับตัวรถเนี่ยเท่าที่ผมดูแล้วนะครับภายในเนี่ยมีแค่ไปเปลี่ยนเองจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้านะครับเจ้าของเดิมนะครับไปเปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังให้แล้วนะครับอุปกรณ์ที่ติดตั้งมานะครับเดิมๆเลยอย่างเช่นบันไดข้างนี่มีให้กุญแจยังไม่ได้เป็น keyless กันชนท้ายไม่มีนะครับไฟท้ายก็เป็นหลอดไส้ปกติกระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างไม่มีนะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่แก้มข้างแทนนะครับรุ่นนี้เป็น cab เปิดได้นะครับ Open Cab นะจุดเด่นนะครับเน้นการบรรทุกแล้วด้านในเนี่ยนะครับก็ cab เปิดได้ 90 องศานะครับยกของเข้าไปนะครับอันนี้เขาแบบ ทำมาเป็น ที่นั่งแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็จะเห็นว่าเน้นโทนสีดำทั้งหมดนะครับหน้าจอเนี่ยยังไม่ได้นะยังคงเป็นแบบเน้นปุ่มกดนะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลบอกสถานะต่างๆรองรับเรื่องของบลูทูธการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับมี USB มาให้ 1 ตำแหน่งมี AUX มาให้ด้านล่างระบบปรับอากาศเป็นมือหมุนแต่ว่าดีไซน์ดีคันนี้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับอยากเข้าเกียร์ถอยหลังก็ดึงวงแหวนเหยียบคลัตช์นะเข้า นะครับ ก็จะเข้าเกียร์ R ละแต่ว่ามันไม่มีพวกกล้องเลยนะฮะ ก็ทำใจหน่อย แต่เข้าเกียร์แบบมันจะเป็นแบบระยะเกียร์มันจะสั้นอ่ะ นิดเดียวเข้าได้แหละนะครับ นี่คือเกียร์ธรรมดาของ Ford แล้วก็พละกำลังดีนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกไปเห็นไหมเป็น multifunction รองรับการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ รองรับการควบคุมหน้าจอต่างๆนะครับ
เครื่องยนต์นะครับ 2.2 ลิตรนะครับ ดูสภาพห้องเครื่องโอเคนะครับ นี่คือเขายังไม่ได้ทำความสะอาดยังเป็นฝุ่นๆอยู่ แต่ก็ดีครับมาแบบนี้เนี่ยดูกันง่ายดี โครงสร้างภาพรวมของห้องเครื่องยังดีอยู่เลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการชนแน่ๆนะ ถ้าดูจากสายตาตรงนี้นะครับ ชิ้นส่วนน็อตต่างๆ โอเคครับ เล่นได้นะครับ ไม่มีฝาครอบเครื่องนะ ไม่มีตัวบุนะ แต่ว่าให้โช้คค้ำมานะครับ ก็ดี 2.2 ลิตรใช่ไหมครับ 160 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดเนี่ย 385 นิวตันเมตร เป็นแบบ flat torque ด้วย ข้อดีคือมันมาในรอบต่ำนะครับ เริ่มต้นสัก 1,600 รอบเนี่ย ก็คือ flat torque คุณได้ 385 นิวตันเมตรละนะครับ ลากเลยนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าพละกำลังมันเหลืออยู่แล้ว บางคนบอกเฮ้ย 2.2 ลิตร มันจะแบบโอเคไหมกับการแบบเอาไปใช้งานบรรทุกนะครับ คือไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าตัวนี้จริงๆเนี่ยได้รับการปรับกำลังแล้วนะครับ จากตอน Minor Change ทาง Best Service นะครับ ตั้งราคาเจ้า Ford Ranger XL Plus รุ่น 2.2 นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดเอาไว้ที่ 459,000 บาท โดยราคานี้เนี่ยนะฮะ ก็ยังมีในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ 2.99% ด้วยอ่ะใครสนใจนะครับ ลองมาดูกันได้นะครับสำหรับเจ้า Ford Ranger รุ่นนี้นะครับ เรื่องของการขับขี่เนี่ยไม่น่าเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของช่วงล่างนะครับ การเก็บอาการการเข้าโค้งต่างๆนะครับ จากที่เคยได้ใช้นะครับ จากที่เคยได้ขับมานะครับ รถขับดีแน่นอนนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดติดตามคูคาโดยขายดีออโต้เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมตระกูลลินิมิตจาก MassAutoCar ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ